คนไทยไม่ทิ้งกัน คุณธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S789 นำข้าวกล่องและน้ำดื่มร่วมส่งต่อให้เจ้าหน้าที่จิตอาสากู้ซากอาคารสตง.นับเป็นเรื่องราวดีๆ แม้จะเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ที่ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน โดยเมื่อกลางดึกของวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 บอสสาวคนเก่งคุณธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S789 ได้นำอาหารและเครื่องดื่มจำนวนหนึ่งมาร่วมส่งต่อให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่จิตอาสา ที่ประจำการผลัดเวรกันตลอด 24 ชั่วโมง ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและกู้ซากอาคารสตง.ที่ถล่มในเหตุการณ์แผ่นดินไหว
เขาถอยสุด
ก่อนอื่นให้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเลยครับพี่นัท
ค่ะ ตอนแรกนะคะก็รู้สึกตกใจนะคะ ดิฉันธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันฝึกอบรม B&S789 นะคะ ก็อยู่ภายใต้ สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ บรรยายในเรื่องของ ESB ให้กับโรงพยาบาล 600 กว่าแห่งทั่วประเทศ นะ ครั้งแรกที่ได้ยินข่าวก็รู้สึกว่า ตกใจ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรา นะคะ วันนี้ก็เลยมีจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์นะคะ ก็ได้นำอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม มามอบให้กับผู้ที่ ประสบอุทกภัยแผ่นดินไหวของเราในครั้งนี้ นะคะ ส่วนตัวดิฉันเองก็มีความคิดว่าถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรา
พอลงพื้นที่เห็นครั้งแรกเจ้าหน้าที่แบบคนไทยไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกันเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่นัท
รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกประทับใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย นะคะ ได้ช่วยเหลือได้เกื้อกูลแล้วก็ของที่นำมามอบให้ในวันนี้มันอาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจของเราที่เราได้มามอบให้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนก็ได้ฝากอาหารฝากเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะคะ
วันนี้เอาอะไรมามอบให้บ้าง
วันนี้ก็มีข้าวนะคะ มีข้าวกล่องนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม แล้วก็รวมไปถึงยานะคะ เครื่องอุปโภค แล้วก็บริโภค แล้วก็พวกแมส ยาแก้แพ้ ภูมิแพ้ต่างๆ อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
อยาก พอเราได้ช่วยเหลือแล้วแบบมันทำให้แบบว่า
มันทำให้เราอย่างน้อยๆเรายังได้รู้สึกว่าเรายังเป็นส่วนหนึ่ง
เห็นรอย
ในเรื่องของการแบ่งปัน ที่ให้เพราะว่าเข้าใจดีคำว่าไม่มีมันเป็นยังไง อย่างน้อยๆมันก็มีกำลังใจให้รู้ได้ว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็
อยากส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และก็ญาติธรรมทั้งหลายนะคะว่า ชีวิตของเรายังไงยังก็คงต้องไปต่อ ยังคงต้องเดินหน้าและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานทั้งหมดเลย รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติที่ได้ประสบภัยในครั้งนี้ ขอฝากกำลังใจให้ด้วย ดิฉันธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันฝึกอบรม B&S 789 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ